โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน จงลืมทุกสิ่งรวมทั้งร่างกายของลูก และจดจำพ่อผู้เดียว เพียงเท่านี้ลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นลูกที่แท้จริง สติปัญญาของลูกเดี๋ยวนี้ควรจะถูกเอาออกไปจากโลกเก่านี้ คำถามของเมอรีในวันนี้ ในสติปัญญาของลูกคนใดความรู้นี้สามารถอยู่ได้ ในสติปัญญาของลูกคนไหน ความรู้นี้สามารถอยู่ได้อย่างง่ายดาย คำตอบความรู้ทั้งหมดจะอยู่ในสติปัญญาของลูกที่ยากจนอย่างง่ายง่ายดาย ผู้ที่มีการทำลายการติดยึดของพวกเขา และผู้ที่สติปัญญากว้างและไม่มีขีดจำกัด ผู้ที่คิดว่านี่คือทรัพย์สมบัติของฉัน หรือว่านี่คือสามีของฉัน ไม่สามารถซึมซับความรู้ได้ และพวกเขาก็ไม่สามารถรับสถานะที่สูงได้ ผู้ที่จดจำความสัมพันธ์ทางโลก แม้นหลังจากมาเป็นของพ่อแล้ว หมายความว่าการมั่นหมายของเขาไม่ได้อยู่อย่างหนักแน่น พวกเขาถูกเรียกว่าเป็นลูกบุญธรรม เพลงมีชีวิตอยู่ในหนทางของท่าน และก็ตายในหนทางของท่าน สาระของคุณธรรมในวันนี้ ขอให้ ลูกความสัมพันธ์ของลูกทั้งหมดมีอยู่กับผู้เดียว แล้วจงเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกจากบ่วงพันธะนับจำนวนไม่ถ้วน ให้มีการมั่นหมายอย่างหนักแน่นอยู่กับผู้เดียวเท่านั้น อย่าได้ปล่อยให้โยคะสติปัญญาของลูกเร่ร่อน จุดที่สองจงมาเป็นเมริด้าเหมือนกับพ่อ อย่าได้ มีความอวดดีในการที่ได้อ่านเมรีได้ดีแล้ว จงเป็นเหมือนกับเมฆแล้วเติมตัวลูกเอง แล้วจงไปประพรมทุกๆที่ ลูกลูกได้ศึกษา และดังนั้นลูกก็ควรจะตั้งศูนย์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณพิเศษและช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการทำบาปของการอิจฉาโดยการเอาพ่อไว้เบื้องหน้าลูก ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดวงวิญญาณพิเศษและช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการทำบาปของความอิจฉาโดยการเอาพ่อไว้เบื้องหน้าลูก เพราะความทัดเทียมกันในดวงวิญญาณบรามิน ความอิจฉาเกิดขึ้น และเพราะความอิจฉาจึงมีการปะทะของสันสกา อย่างไรก็ตามในนี้ถ้าบางคนทัดเทียมอยู่กับลูกได้มาเป็นเครื่องมือสำหรับงานพิเศษให้คิดโดยเฉพาะว่าใครผู้ที่ได้ทำเขาให้มาเป็นเครื่องมือ จงนำพ่อมาไว้เบื้องหน้าลูกแล้วต่อมามายาในรูปแบบของความอิจฉาจะหนีออกไปได้ ถ้าลูกไม่ชอบสิ่งใดเกี่ยวกับใครต่อมาให้ยก ให้กับผู้เดียวที่อยู่ข้างบนด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่ด้วยความอิจฉา ให้มีการวิ่งแข่งในหมู่ของตัวลูกเองแต่ไม่ใช่แข่งขันกันกับกันและกัน แล้วลูกก็จะมาเป็นดวงญาณพิเศษได้ คติพจน์ในวันนี้จงทำพ่อให้เป็นเพื่อนร่วมทางของลูกแล้ว จงเฝ้าดูเกมของมายาอย่างต่อเนื่องเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง จงทำพ่อให้เป็นเพื่อนร่วมทางของลูกแล้วจงเฝ้าดูเกมของมายาเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวางอัจฉะโอมชานติ